สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงแลงค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ <laughs> เข้าไปอ่านเห็นคำถามอีกแหละคำถามหนึ่งก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง <coughs> สิมาเว้าสู่ฟัง สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ว่า วันแม่หญิงลาวกับวันแม่หญิงทางฝั่งไทยน่ะแม่นวันวันเดียวกันบ่ ซึ่งคำถามว่าเพิ่นว่ามีอยู่บ่ ทุกๆคำถามต้องมีคำตอบ <coughs> ก่อนอื่นก็เปิดพัดลมก่อนฮ้อนพี่น้อง หลายคนก็อาจสิเข้าใจผิดนะแบบว่า วันแม่หญิง อันฝั่งลาวกับฝั่งไทยอาจสิเป็นวันเดียวกัน แต่ที่แท้แล้วมันบ่แม่นวันเดียวกันพี่น้อง วันแม่หญิงลาว กับวันที่แปดคือกัน แต่ว่าคนละเดือน แม่นเดือนหยังก็สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย ซึ่งเราก็ไปศึกษาเบิ่งมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเพิ่นถามมาว่าวันแม่หญิงลาวกับวันแม่หญิงทางฝั่งไทยนี่แม่นวันเดียวกันบ่ วันแม่หญิงทางฝั่งลาวแม่นวันที่แปด เดือนมีนา มีนาคมแม่นบ่ <laughs> มีนาคมหั้นแหละ เดือนมีนาวันที่แปดเดือนมีนาคม นั่นแหละ วันที่แปดเดือนมีนาแม่นวันแม่หญิงลาว เพราะว่า แต่คราวเรายังเข้าโรงเรียนคือวันที่แปดเดือนมีนาเนี่ยต้องได้พักพักเรียนเพราะว่าเป็นวันแม่หญิงลาวหั้นนะ หลายคนอาจสิบ่เข้าใจว่า มันคือกันบ่และก็เลยมาเว้าสู่ฟัง นั่นแหละ แต่ว่าทุกๆวันก็เราก็ให้ความสำคัญเบิดนั่นแหละก็ว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่ แม่ก็คือผ้าห่มผืนแรกที่ เรา เพิ่นว่าแนวใดผ้าห่มผืนแรกที่เฮ็ดให้เราอุ่น และคนคนแรกที่ อยู่กับเรา ตั้งแต่ ยังน้อยน้อยเพิ่นก็คอยเลี้ยงดู เรามาจนเติบใหญ่ คือผู้หญิงคน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ เพิ่น บ่เคยคิดว่า อยากได้ อิหยังจากลูกแต่เพิ่นคือ เป็นผู้หญิงคนที่รักและเอาใจใส่ ถึงลูกสิใหญ่แต่ว่าเพิ่นในในความคิดเพิ่นในใจเพิ่นคือยังบ่ทันใหญ่ยังเป็นห่วง ยังห่วงใยเสมอ นั่นแหละเพิ่นยังห่วงใยถึง สิใหญ่ส่ำใดแต่ว่าเพิ่นยังคิดว่าลูกยังบ่ทันใหญ่ยังห่วงใยสิไกลสิไปทางใดเพิ่นก็เป็นห่วงหั้นนะ วันแม่หญิง นั่นแหละ ก็มาเว้าสู่ฟัง <laughs> ตาม อัน ตามความรู้หั้นนะเพราะว่าเพิ่นถามเรามาว่ามันแม่นวันเดียวกันบ่แท้จริงมันบ่แม่นเด้อ มันบ่แม่น มันคือคนละวันกัน แต่ว่าก็หลายคนที่ว่าฮอดมื้อนี้มาเพิ่นก็บอกฮักแม่ บอกว่า บอกฮักแม่บอกได้ทุกมื้อทุกวัน ถึงเราบ่บอกฮักแต่ว่าเราบอกทางการแสดง แสดงออก เราบ่บอกแต่ว่าเราแสดงออกให้เพิ่นรู้ว่าเราก็ฮักเพิ่น นั่นแหละ หลายคนอาจสิบอกฮักเพิ่นแต่ว่าการกระทำมันบ่แม่น บอกฮักเพิ่นหลายหลายครั้งยังบ่เท่าหนึ่งครั้งกับการทำดีกับเพิ่นเฮ็ดดีกับเพิ่น หลายคนอาจสิบอกแบบว่าฮอดมื้อมาแล้วบอกฮักแม่ บอกคิดฮอด แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็บ่บ่เคยสนใจบ่เคยอั่นเหลียวแลเพิ่น อันนั้นเขาบ่เอิ้นว่าฮักแม่ คำว่าฮักแม่เราบ่ถึงขั้นเราบ่ต้องเว้าว่าฮักเพิ่นแต่เรากระทำให้เพิ่นเห็น เฮ็ดให้เพิ่นรู้ว่าเราฮักเพิ่น นั่นแหละคือความความจริงที่เราสิมาเว้าให้ฟังหั้นนะ แม่หนึ่งแม่คือผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าฮักลูกด้วยใจ ลูกสิชั่วส่ำใด สิชั่วส่ำใด แต่เพิ่นก็ยังห่วงใยยังฮักคือเก่า คือส่วนหลายนั้นลูกผู้ใดที่เพิ่นชั่วน่ะเพิ่นแฮ่งฮักแฮ่งแพงเพราะว่าย้านเอาตัวบ่รอดย้านย้านบ่กุ้มตัวเองหั้นนะเพิ่นก็เลยฮัก คือมีบางคนหลายคนที่เข้าใจว่าฮักลูกบ่ส่ำกัน หลายหลายคนที่มีลูกเนี่ยเพิ่นไปฮักฮักผู้ที่เพิ่นเว้าแหลงเว้าอั่นว่าเพิ่นบ่บ่ดีเพิ่นแบบเดินทางบ่ดีแหละเดินทางบ่ดีแนวใด <laughs> คือแบบเฮ็ดบ่ดีหั้นนะเป็นติดยาติดหยังไปแล้วพ่อแม่ก็ยังฮักยังแพงหนึ่งเพราะเพิ่นฮักพ่อแม่เพิ่นฮักลูกเบิดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นสิเน้นแต่ผู้แบบว่าย้านบ่กุ้มย้านเอาตัวบ่รอดหั้นนะแต่ว่าผู้ใดที่เก่งแล้วหาเงินหาคำดูแลตัวเองได้แล้วแล้วก็เพิ่นก็สิบ่ค่อยอั่นบ่ค่อยอั่นเอาใจใส่รำไรปานใดหั้นนะว่ารำไรก็คือแบบบ่ค่อยถามค่อยหยังหั้นนะแต่ว่าผู้เพิ่นที่ยังเอาตัวเองบ่รอดน่ะเพิ่นสิคอยถามตลอด เห็นหลายเห็นหลายหลายอั่นหลายหลายคนอยู่ที่เคยเคยเห็นมาหั้นนะมื้อนี้ก็มาตอบให้จะแจ้งแหละเด้อเพราะว่าตอบตามเพิ่นถามเรามาเนาะเราก็ได้เพราะว่าเพิ่นถามเราก็ตอบเบิดหั้นแหละทุกคำถามย่อมมีคำตอบคำตอบวันแม่หญิงลาวคือวันที่แปดมีนาเด้อมีนาคมพู้นแหละยามแล้งพู้นแหละเมนาเมษา อันก่อนก่อนสงกรานต์เดือนหนึ่ง เป็นวันแม่ยิงลาว เพราะว่าฮอดมื้อนั้นน่ะเราเข้าเรียนน่ะตอนนั้นเรายังเข้าโรงเรียนอยู่โรงเรียนโรงเรียนหั้นแหละ เราก็พักมื้อนั้นอาจารย์เพิ่นก็พักให้ วันที่แปดน่ะแม่นพัก เพิ่นก็ว่าวันที่แปด วันแม่ยิง วันแม่ยิงสากล วันแม่ยิงสากลบ่แม่นวันแม่ยิงสากลวันแม่ยิงลาว นั่นแหละ ก็มาเข้าใจนำกัน เขาเข้าใจนำกันหลายๆ แต่ว่าฮอดยามนี้เพิ่นก็ ก็ส่วนหลายก็เพิ่นก็ ฮอดวันที่แปด สิงหานี่ก็ เพิ่นก็โพสต์กันแซวสวด สวดแซวเออแซวแซว ฮักแม่ฮักแม่ก็แม่นนั่นแหละพี่น้อง ธรรมดาแหละผู้เพิ่นเลี้ยงมาก็ต้องฮักต้องแพงเพิ่นเป็นปกติเพราะว่าหยัง พ่อแม่ยิ่งเฒ่า บ่ฮู้ว่าสิอยู่นำเราได้เฮิงปานใดหั้นนะ ก็ฮักเพิ่นเป็นปกติหั้นแหละ แล้วก็ผู้ที่เพิ่นบ่ได้อยู่นำแล้วเพิ่นก็คิดฮอดคิดฮอดแนวใดคิดฮอดที่เคยเลี้ยงเรามา เคยไปไสมาไสนำกันนั่นแหละ มันก็เป็นปกติ เพราะผู้หญิงคนนี้นะคือผ้าห่มผืนที่อุ่นที่สุด แม่นะเป็นผ้าห่มที่อุ่นที่สุด บอกเลยแม่มีคนเดียวที่หาซื้อใส่บ่ได้ หาซื้อใส่บ่ได้เลย และเป็นผ้าห่มที่แบบว่า บ่หาบ่สามารถซื้อใส่ได้ อุ่นแรง อุ่นแล้วก็เพิ่นให้ความรักที่รักแบบ ซื่อตรงรักจากใจจริง สิชั่วส่ำใดเพิ่นก็ยังรักคือเก่า ลูกพี่น้องเพิ่นเลี้ยงมา หลายคนที่แบบว่า ที่เราเห็นมา เพิ่นเลี้ยงมาจนใหญ่แหละเฒ่าแล้วก็ยังให้เพิ่นเลี้ยงคือเก่า คอยเฮ็ด อิหยังเพิ่น หลายคนก็เห็นอยู่ ซึ่งแบบว่า คืออย่างหนึ่งก็บ่รู้ความคิดคนก็ต่างกันเนาะพี่น้อง นั่นแหละคำว่ารักแม่ บ่ต้องบ่ต้องบอกว่า บ่ต้องบอกรักให้เพิ่นได้ยินแต่ว่า แสดงให้เพิ่นเห็น กระทำให้เพิ่นเห็นแสดงให้เพิ่นเห็น ผู้ใดก็อย่าลืมเด้อมา อยู่ไกลกันก็อย่าลืมไป ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแหน่หลายคนอาจสิแบบว่า มัวยุ่งแต่งานแบบว่ายุ่งแต่งานหั้นนะแบบว่ามีเวลาก่อนมีเวลาก่อน เราบอกเลยว่าเวลาน่ะมันบ่เคยท่าเด้อ เพราะว่าทุกทุกมื้อบ่มีหยังแน่นอน ให้ไปเยี่ยมเพิ่นยามเพิ่น เพราะว่าคุมื้อนี้นะอิหยังบ่มีหยังแน่นอนเพราะว่า ความตายแขวนคอทุกบาทย่างแบบว่าตื่นมื้อเช้าเห็นหน้า เห็นหน้าก็ยังว่า ตื่นมื้อเช้าเห็นย่างอย่าว่ายังบ่แม่นเห็นหน้า นั่นแหละ จั่งใดก็อย่าแบบว่าอย่า อย่ารอเวลานั้นเวลานี้เพราะว่าบ่เคยท่าไผ แล้วเราสิเสียใจภายหลังเพราะว่า บ่ได้อยู่นำเพิ่น บ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่ได้ ไปหาเพิ่น อันผู้ใดมีเวลาก็อย่าลืมเด้ออันนี้ก็เว้าให้ฟังบ่แม่นว่าสอนบ่แม่นว่าหยังดอกเว้าให้ฟัง เพราะว่าเวลาบ่เคยท่าหั้นนะ เงินคำน่ะหามื้อใดเราก็หาได้ดอก แต่ว่าสิ่งที่หาบ่ได้ก็คือแม่เรามีคนเดียว สิ่งที่หาบ่ได้ หลายคนอาจสิน้อยใจว่าแม่บ่ฮักส่ำกันแบบว่ามีลูกหลายคนแม่บ่ฮักส่ำกัน ที่แท้จริงเพิ่นก็ฮักส่ำกันแต่ว่าเพิ่นสิห่วงคนที่ คนที่แบบ เอาตัวบ่รอดน่ะเพิ่นสิห่วง ห่วงแบบไปไสก็ย้านเอาตัวบ่รอดหั้นนะ เพิ่นก็เลยห่วง แหละ มาเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่ มีคำถามเพิ่นถามเข้ามาเราก็เลย ตอบไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เข้าใจไปว่าเพิ่น เพิ่นถาม เราก็ตอบไป ตอบตามที่ความจริงที่แม่นแท้ นั่นแหละ วันแม่วันใดก็วันแม่เบิดสามารถอืม บอกฮักเพิ่นได้เบิดทุกวันนั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อง ทุกๆทุกๆคำถามเราก็สิมาเว้าให้ฟังตลอด <laughs> และวันแม่ของฝั่งลาวประเทศลาวของเราแม่นวันที่แปด มีนาคม นั่นแหละวันที่แปดมีนาคม ทางลาววันที่แปดมีนา มีนา <laughs> มาเว้าให้ฟังสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเด้อพี่น้องมาตอบ เอฟ ซี คนหนึ่งที่เพิ่นถามเข้ามาแหละเราก็เลยมาตอบให้ฟังให้รู้นำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องขอบคุณคุณหลายที่เขารับมารับชมแล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่ฟังจนจบ ฟังจบแล้วก็ผู้ใดที่บ่ทันไปเยี่ยมยามแม่ก็อย่าลืมเด้อ ไปเยี่ยมยามเพิ่นแหน่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้ว เพราะว่าหลายคนก็ แม่เพิ่นอาจสิเสียแล้วเพิ่นก็ นั่นแหละ เพิ่นเสียแล้วก็คิดฮอดหลายคนก็แต่ว่าคนบางคนที่ว่าแม่บ่ทันเสียแต่ว่าบ่เคยไปเยี่ยมไปยามเลยก็มีพี่น้องเพราะว่าคนแต่ละคนนั้นมันต่างกันให้รู้เลยว่า แม่คือผ้าห่มผืนแรกที่เฮ็ดให้เราอุ่นที่สุด ก่อนเราสิมี คุมื้อนี้ก่อนสิมีเงินมีคำคือแบบว่าผู้เพิ่นรวยหั้นนะ เพิ่นก็เป็นคนที่เลี้ยงเรามา ผู้ที่เพิ่นรวยแล้วก็อย่าลืมผู้ที่เพิ่น ทำงานอยู่ไกลก็อย่าลืม ถึงบ่ได้มาก็โทรหาเพิ่นแหน่ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆ